บุเรงนองเขาแบบว่ารู้ล่วงหน้าแล้วแหละเพราะว่าเขาก็แบบว่ามีวิสัยทัศน์ที่แบบไม่ธรรมดาเนาะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะอ่าลูกชายเขานันดะอ่ากษัตริย์นันดะเนี่ยการสู้รบไม่ได้แพ้ใครเหมือนกัน
อ่ะก็คือเก่ง
แต่ อ่าเก่งแต่วิสัยทัศน์กับ
การมองอ่านมองขาด
การมองอ่านอะไรแบบเนี้ย
ยังสู้พระนเรศวรไม่ได้
เป็นคนที่อ่าจะจะต้องบอกกันเป็นคนที่จิตใจแคบเป็นคนที่อ่าขี้สงสัยคน
อืม
อ่าเป็นคนที่ขี้สงสัยคนโดยที่แบบว่าไม่เชื่อใคร
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยแบบไม่เชื่อเลย
ค่ะ
เชื่อแต่ตัวเองอะไรแบบ
อ่า
ไม่ไว้ใจใคร
อืมไม่ไว้ใจใคร
อ่า
มันก็เลยไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้
แบบอ่าใช
ใช่
่
ถ้าในฝั่งไทยที่หนูหนูเคย
ครับ
ดูเคยอะไรอย่างเงี้ยตัวละครเนี้ยตัวละครลูกของบุเรงนองอ่ะจะดูร้ายๆหน่อย
หลายฉันว่าตอนแรก
ใช่
อี พี แรกๆเลยที่เราเปิดไปแล้วแบบฮ่าฮ่าฮ่า
คือตัวนี้
นั่นน่ะคือนันทะบุเรงคือลูกของเขา
เออ
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นเราไปคุยในฐานะที่เป็นบุเรงนองใช่ปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
จริงๆนั่นน่ะเป็นลูกเขา
ใช่ลูกเขา
คือ generation ที่มีบทบาทกับพระนเรศวรตอนโตจะว่าเป็นลูกเขา
อืม
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วพระนเรศวรอ่ะไม่โอเคกับ <laughs> ลูก
ลูก
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันน่าจะรู้จักนิสัยกันน่าจะรู้จักวิสัยทัศน์กันอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ก็ ใช่ รู้จักนิสัยใจคอใช่ ก็อ่ะสมมตินะถ้าหมดเรื่องนั้นเป็นจริงเขาอาจจะรู้สึกว่าเออพ่ออะเป็นคนมีจิตใจเป็นธรรมพ่ออะเป็นคนจิตใจที่ดีแต่พอเป็นลูกมันมันต่างกับพ่อโดยสิ้นเชิงหรือ
อืม อืม
อือฮึ
เปล่า
อืม
อะไรแบบนั้นเขาก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นเรา
ชนช้าง
ขอขอไม่เป็น
ก็ต่างคนต่างแยกกันใช่ไหม
อ่าต่างคนต่าง
อืม
อ่า
แยกวงดีกว่า
ใช่
เออ
เคยแยกวง
อ่าต่างคนต่างแยกกันเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีพ่อแล้วนี่
เออ
เนาะไม่มีพ่อแล้ว
วิสัยวิสัยทัศน์ก็ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นอ้าวก็แยกกันคือจริงๆไม่ต้องรบกันก็ได้แต่ขอแยกกัน
อืม
อือฮึ
อะไรอย่างนั้น